สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ดวงพามากินเบิ่งเมนูแม่ดวง ไอ แจ่วปลาแดกตอนกับปลานิลทอดส้มเนื้อส้มผักไอ ส้มผักแป้นสตอค่ะ บักเขือผักค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวกินน้ำก่อนดอกค่ะ หิวน้ำ โดบน้ำก่อนพี่น้อง หิวข้าวมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันข้าวเหนียวอยู่พี่ค่ะข้าวเหนียวอยู่พี่เด้อค่ะเด้อ กินข้าวจ้ำแจ่วเนื้อนี่ส้มเนื้อนี่แม่ดวงบ่กินได้เอามาโซ่ซื่อๆจ้ะนี่สิพาอันกิน เมนูเด็ดสีกปลาแดกค่ะจ้ำแจ่วบอง สีกปลาแดกตอนนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย สีกปลาแดก ตอนเลยค่ะ สีกจ้ำเลยค่ะพี่น้อง ได้ส้มผักมา น้อยหนึ่ง พามากินข้าวค่ะ สีกปลาแดกตอน กินก็ทอดปลานิ่น ทอดปลานิ่นค่ะ สดซอมิดยังไง มาเด้อจ้า ทั้งไก่ทั้งไก่ มากินข้าวนำแม่ดวงเด้อค่ะเด้อ ส้มเนี่ยเอามาโซ่ ให้ดวงบ่กิน ปลานิ่นทอด ไปเมื่อเช้านะจ๊ะ มาเด้อค่ะ รับชมแม่ดวงอยู่ประเทศใดอยู่จังหวัดหยัง มากินข้าวนำกัน หาข้าวหาน้ำออกมากินพร้อมๆกันเด้อค่ะ มื้อใดแม่ดวงก็กินแต่ตำ มาเปลี่ยนเมนูมากินข้าวบ้างเถอะ ปลาแดกบอง สีเป็นตอน กินอาหารอีสานบ้านๆเฮา เนื้อปลานิล แซ่บๆ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินปลาร้าปลาแดกนะคะเด้อ แมงวัน ว่าจะได้กินปลาร้าปลาแดกปลาบองเนาะแล่นมาดีแท้ พาพี่พาน้องกินข้าวมื้อเนี่ย แจ่วข้อยตำเองแซ่บๆ ปลาร้าบอง แม่งขี้หนัก มีบักพริกมากับ กินกับส้มผัก จ้ำแจ่วค่ะ จ้ำแจ่วปลาแดก เอาบักพริกกะล่นบ่บักพริก บ่เผ็ดเขาบ่เอิ้นว่าบักพริกเด้อค่ะ ส้มผัก ส้มผักแป้น หมากสะตอกับหน่วยใหญ่ใหญ่ เม็ดใหญ่ๆ แมงวันก็มาตอมดีแท้ ปลาแดก เป็นตอน สิกินกับ สมัยตะกี้ข่อยเป็นเด็กน้อย หน้าข่อยว่า น้าบ่าวคนนะ เพิ่นว่าโตเป็นเสียเป็นสาวเป็นเล็กๆเล็กน้อยอย่าหาสีกปลาแดกเด้เพนนั้นบ่งามเพิ่นว่า เป็นตัวข่อย ตัวกินปลาแดกตอน บ่ให้หลานกินน่ะนะ มาตลาดจำแจ่ว ตอนปลาแดกเพิ่นกินเอง เด็กน้อยเนาะมันจะหยันบ่งาม มันก็บ่กินแล้วตอนปลาแดกพี่น้อง เสือก็กรอบกรอบ ปลาก็กินน้อยๆยังก็ข่อยก็ได้ กินบ่เบิดเป็นโต กินหน่อยเดียวนึง เพิ่นสอนแต่ตอนปลาดาปลาแดกปลาลาวเพิ่น <laughs> พวก จำเป๊ะๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่กินอาหารหรูหรอก คืออยากกินอาหารแบบนี้ คืออยากกินข้าว กินตะกับมาหลายคลิปแล้ว เอาไม่อยากพี่น้องกบยังมาห้องตอนนี้พี่น้อง ฝนมาตกกบห้องพี่น้องเอ้ย กินแต่ตอนไรมันสิเป็นอัน ขี้กระตึก หันมากินเขาก่อนดอก กบกับห้องพี่น้อง <laughs> ลืมดอกพี่น้อง มื้อแรกก่อนจะกินเขาไปได้ ขอที่จ้องท้องขอที่กินเขาอยู่มาแล้ว ผู้ใดมาเบิ่งแม่ดวงเลยบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ดวงเด้อ โอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย ปลาก็กินไปเบิดหน่อยๆนึง ส้มเนื้อเอามาโซ่ซื่อๆจ้ะ พอแต่ว่า มีส้มเนื้อนำเขาเนาะพี่น้อง เอามาโซ่ กินได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินคักๆก็กินได้ซ้ำอิ่มกระเพาะมันน้อย จ้า จะได้ก็แล้วแต่ มื้อนี้ข่อยก็ขอบคุณพวกเจ้าหลายๆเด้อที่มาเบิ่งข่อย เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ข่อยขอบคุณพวกเจ้าหลายๆที่เป็น FC ข่อยนะคะเนาะที่เมตตาข่อยคอยซัพพอร์ตข่อยมาตลอดนะคะเนาะบ่ว่าเจ้าสิเป็นไผ ก็แล้วแต่ข่อยขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆเฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำๆรวยๆขอให้มันหมาน หาเงินก็ให้มันหมานเนาะค่ะเนาะไปหากินก็ให้มันหมานนะพี่น้องเนาะไปหาเงินอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้มันหมานก็ให้เจ้านายเพิ่นฮักเนาะพี่น้องเนาะให้คู่คนเพิ่นพบพ้อพบเจอไก่เพิ่นเอ็นดูเพิ่นฮักเนาะพี่น้องเนาะหาเงินมันหมานกันเด้อสุขุสุคนเอ๋ยส่วนข่อยนี่ก็ขอให้แต่เจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นั้นล่ะจ้าบ่ขอหยังหลายขอส่ำนี้เด้อจ้าเด้อไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ